ท่านนายกก็มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นที่อ่อนไหว ในแง่ของเศรษฐกิจและมากระทบการเมืองด้วยนะครับก็คือการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ
ครับ
รัฐบาลนี้มีนโยบายยังไงครับ
จริงๆขณะนี้เนี่ยถามว่ามีรัฐวิสาหกิจที่จะแปรรูปเพิ่มเติมได้ก็ไม่มีไม่มากอยู่แล้ว
ครับ
นะครับจริงๆให้คิดตอนนี้ที่จะไปแปรรูปโดยสภาพของข้อเท็จจริงของรัฐวิสาหกิจแต่ละแห่งแล้วก็สภาพตลาดเนี่ยก็ยังไม่ ไม่มีไม่มีประเด็นนะครับ แต่ว่าผมก็ย้ำอย่างนี้ครับคือถ้าพูดแปรรูปเนี่ย แต่ละคนอาจจะ ขอบเขตไม่เท่ากัน
ครับ
ผมเองเนี่ยผมไม่ได้มองเรื่องของนโยบายรัฐวิสาหกิจในแง่ของการที่จะไปขายหุ้น ผมมองในประเด็นว่าเอกชนต้องมาร่วมมากขึ้น นะครับแล้วก็มีการแข่งขันมากขึ้นเพราะผมเชื่อว่าการแข่งขันที่มีมากขึ้นเนี่ยจะทำให้บริการประชาชนดีขึ้น
ครับ
อันนั้นควรจะเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดของ รัฐวิสาหกิจนะครับก็คือบริการประชาชนได้ดีขึ้น
หมายถึงมีเอกชนเข้ามา
แข่งขันได้มากขึ้นผมยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นยัง
แข่งขันกับรัฐวิสาหกิจที่ทำอยู่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นกรณีของพลังงานก็ดี นะครับกรณีของการสื่อสารคมนาคมก็ดี ขณะนี้เนี่ยเห็นได้ชัดนะครับว่าถ้าเราเปิดช่องทางเนี่ยเอกชนเขาจะมาร่วมได้มาก นะครับผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็ก นะครับผู้ผลิตไฟฟ้าที่เป็นอิสระ
ครับ
แล้วก็มาส่งเสริมเรื่องนโยบายพลังงานทดแทนด้วยอย่างนี้เราก็อยากจะส่งเสริม นะครับหรือว่ากรณีของ การลงทุนใน เทคโนโลยีสำคัญในอนาคตต่อไปนะจะเป็น สาม จี WiMAX ซึ่งจะต้องเร่งทำเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเอกชนเขาก็ต้องมามีส่วนร่วมด้วย
ครับ รู้สึกเอกชนจะพร้อมนะครับท่านนายกครับ
ครับ เราก็อยากจะ
ที่จะเข้ามาทำ
ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือว่า ต้องต้องเร่งทำเรื่องของกติกาการกำกับดูแลให้ดี
ครับ
พลังงานตอนนี้ก็มีกฎหมายอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วบังเอิญเรื่องโทรคมเนี่ยอยู่ในช่วงรอยต่ออีกนะทั้งในเชิงกฎหมายทั้งในเชิงของคณะกรรมการชุดเก่าชุดใหม่
หมายถึงคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ
นะครับ กทช ครับซึ่งจะต้องมาต่อไปก็จะต้องเป็นกสทชครับ
ครับครับรอกันอยู่ครับเรื่อง สามจี WiMAX
กำลังเร่งเร่งเร่งฮะแล้วก็ แม้จะปิดสมัยประชุมเนี่ยแต่ก็ขอให้ผมก็ขอให้คนที่เกี่ยวข้องกับกรรมาธิการที่ทำกฎหมายเรื่องนี้ให้เร่งรัดหน่อย